สวัสดีค่ะ มีเพื่อนๆ เพิ่นถามเนาะค่ะเนาะว่า อั่น คูถั่วคูแตงคือบ่มีหญ้าเพิ่นว่า บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เครื่องตัดเอา นี่ ใส่เครื่องตัดหญ้าตัดจ้า ตัดทุกคูเลยพี่น้อง ทุกร่องเลย มันร่องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ปกติหญ้ามันก็จะขึ้น มันก็จะขึ้นอยู่นั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาใส่เครื่องตัดหญ้าเอา มันก็แปนแน่ นี่ล่ะค่ะ เฮาก็กะระยะ ตอนยกคูเนาะค่ะเนาะ อยู่ตอนยกร่องเฮาก็กะระยะว่า เครื่องตัดหญ้าเฮามันสิเข้าได้บ่จั่งซี้นะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ บ่ได้ใส่คนดกแล้วค่ะ ใส่เครื่องตัดเอา คนถอนหญ้าคือสิบ่ไหว <laughs> ตัดได้ทุกร่องเลยจ้ะ กำลังขึ้นค้างพี่น้องถั่ว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ